การปฏิบัติตัวสำหรับผู้ป่วยมะเร็งนรีเวชที่ได้รับยาเคมีบำบัด ยาเคมีบำบัดคือการรักษาด้วยการใช้สารเคมี เพื่อควบคุมหรือทำลายเซลล์มะเร็งไม่ให้กระจายหรือลุกลามมากขึ้น วัตถุประสงค์ของการปฏิบัติตัวก่อนรับยาเคมีบำบัด เตรียมความพร้อมทางร่างกายและจิตใจก่อนให้ยาเคมีบำบัด ลดการเกิดผลข้างเคียงและลดการเกิดเลื่อนรอบยา ส่งเสริมการดูแลตนเองเพื่อลดภาวะแทรกซ้อน อาหารที่ควรรับประทาน รับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ใน 1 มื้อ ประกอบด้วย ผัก เนื้อสัตว์ ไขมัน ข้าวหรือแป้ง ผลไม้ เน้นอาหารที่ปรุงสุกใหม่สะอาด 1. ความสำคัญของการดูแลโภชนาการในผู้ป่วยมะเร็งนรีเวช ผู้ป่วยมะเร็งนรีเวชมีความเสี่ยงต่อภาวะซีด เลือดออก และภาวะขาดสารอาหารสูงกว่ามะเร็งชนิดอื่น เนื่องจากตำแหน่งของอวัยวะที่เกี่ยวข้องกับระบบสืบพันธุ์และทางเดินปัสสาวะ รวมถึงผลข้างเคียงของยาเคมีบำบัดที่ส่งผลต่อระบบทางเดินอาหาร 2. การรับประทานโปรตีน โปรตีนที่แนะนำ ไข่ต้มวันละ 1-2 ฟอง เนื้อปลา เนื้อไก่ไม่ติดมัน เต้าหู้ขาว เต้าหู้แข็ง ถั่วลิสง งาดำ นมวัวหรือนมถั่วเหลืองเสริมโปรตีน ควรงดเนื้อแดง เนื้อแดงเช่น เนื้อหมู เนื้อวัว เนื้อแพะ และอาหารแปรรูปเช่น ไส้กรอก เบคอน หมูยอ แหนม เพราะเพิ่มความเสี่ยงต่อมะเร็ง และมีสารก่อมะเร็งร่วมด้วย 3. อาหารที่ควรหลีกเลี่ยง อาหารสุกๆดิบๆ เช่น ยำ เนื้อดิบ ปลาร้า ก้อย ผักสดที่ไม่ได้ล้างสะอาด เช่น สะระแหน่ ผักชี อาหารหมักดอง เช่น กะปิ ปลาร้า หน่อไม้ดอง สมุนไพรบางชนิด เช่น ขมิ้นชัน ฟ้าทะลายโจร เพราะอาจรบกวนการทำงานของยาเคมีบำบัด วิตามินรวม และสมุนไพรที่ไม่ได้ปรึกษาแพทย์ เมื่อใดควรใช้อาหารเสริมทางการแพทย์ ผู้ป่วยมะเร็งนรีเวชอาจมีความจำเป็นต้องใช้อาหารเสริมทางการแพทย์ เช่น เอนชัว โปชัว หรือสูตรอื่นๆ เมื่อมีข้อบ่งชี้ดังนี้ มีภาวะเบื่ออาหาร น้ำหนักลดมากกว่า 5% ภายใน 1 เดือน มีค่า BMI น้อยกว่า 18.5 หรือมีสัญญาณของภาวะขาดสารอาหาร รับประทานอาหารตามปกติได้น้อยกว่า 60% ของความต้องการต่อวัน มีอาการแทรกซ้อนจากยาเคมีบำบัด เช่น คลื่นไส้ อาเจียน เบื่ออาหาร แผลในปาก ทำให้รับประทานอาหารได้น้อย อยู่ในระหว่างช่วงพักฟื้นหรือเตรียมตัวเข้ารับยาเคมีบำบัดรอบถัดไป อาหารเสริมทางการแพทย์ควรได้รับการแนะนำโดยแพทย์หรือนักโภชนาการ 4. ภาวะซีดในผู้ป่วยมะเร็งนรีเวชเกิดจากมะเร็งลุกลามในมดลูก ปากมดลูกหรือรังไข่ ทำให้เลือดออกเรื้อรัง ผลของยาเคมีบำบัดที่กดไขกระดูก อาหารเพิ่มธาตุเหล็ก ตับ ไข่แดง เลือดหมู เลือดไก่ เครื่องในสัตว์ ต้องรับประทานแบบสุก ผักใบเขียวเข้ม เช่น คะน้า ใบแมงลัก ใบยอ ใบชะพู ตำลึง ผักหวาน ควรรับประทานผัก 2-3 ทัพพีต่อมื้อ และอาหารที่มีวิตามินซีควบคู่ เช่น ส้ม ฝรั่ง เพื่อช่วยดูดซึมธาตุเหล็ก หากซีดจากยาเคมีบำบัด อาจต้องเสริมธาตุเหล็ก กรดโฟลิก และวิตามิน B12 ภายใต้คำแนะนำของแพทย์ 5. คาร์โบไฮเดรตที่ควรรับประทาน ควรรับประทานข้าวกล้อง ข้าวไรซ์เบอร์รี่ มันเทศ ฟักทอง ธัญพืชไม่ขัดสี ช่วยให้พลังงานสูง แต่ไม่เพิ่มน้ำตาลเร็ว ควรงดน้ำตาลทราย ขนมเค้ก น้ำหวาน ข้าวขาว เพราะทำให้น้ำตาลในเลือดสูงและเสี่ยงต่อการอักเสบ ปริมาณวันละ 3-4 ทัพพีต่อมื้อ ขึ้นกับกิจกรรมและน้ำหนักตัว 6. ผักและผลไม้ ควรรับประทานผักใบเขียว เช่น คะน้า ตำลึง ฟักทอง ผักหวาน ผักโขม บวบ เป็นต้น ผลไม้เปลือกหนา กล้วย มะละกอ แตงโม แก้วมังกร ควรงดผลไม้เปลือกบาง เช่น องุ่น สตรอเบอรี่ ชมพู่ แอปเปิ้ล ล้างไม่สะอาดเสี่ยงอาจติดเชื้อ ผักดิบ เช่น สลัด กะหล่ำปีหั่นสด แนะนำให้ต้ม ลวกก่อนเพื่อฆ่าเชื้อ 7. ไขมัน ควรรับประทานไขมันดี เช่น น้ำมันรำข้าว น้ำมันมะกอก อะโวคาโด ถั่วเปลือกแข็ง ไม่เค็ม เช่น อัลมอนด์ ควรงดน้ำมันหมู ของทอด ไขมันสัตว์ เนย มาการีน เพราะทำให้ไขมันในเลือดสูงและเพิ่มการอักเสบ 8. วิตามินและเกลือแร่ ควรได้รับจากอาหารเช่น ผัก ผลไม้ ถั่ว เมล็ดธัญพืช มากกว่าวิตามินเสริม ควรงดวิตามินรวมที่มีขนาดสูงเกินความจำเป็นโดยไม่ปรึกษาแพทย์ โดยเฉพาะวิตามิน A วิตามิน E เพราะอาจรบกวนฤทธิ์ยา 9. การดื่มน้ำ ดื่มน้ำสะอาด 2.5 ถึง 3 ลิตรต่อวัน หรือ 8-10 แก้ว เพื่อช่วยขับของเสียจากยาเคมีบำบัด และลดการระคายเคืองกระเพาะปัสสาวะ 10. การพักผ่อน ผู้ป่วยควรนอนหลับอย่างน้อย 7-9 ชั่วโมงต่อคืน โดยเน้นช่วง 4 ทุ่มถึงตี 2 เพื่อให้ร่างกายได้พักฟื้น ซ่อมแซมเซลล์ และเพิ่มภูมิคุ้มกัน หากนอนไม่เพียงพออาจทำให้อาการอ่อนเพลียจากเคมีบำบัดรุนแรงขึ้น และลดประสิทธิภาพการฟื้นตัวของร่างกาย 11. การออกกำลังกาย แนะนำเดินเบาๆ โยคะ เหยียดแขนขาวันละ 20-30 นาที ควรงดการออกกำลังกายหนัก เช่น วิ่ง กระโดด เต้นแรงๆ เพราะเสี่ยงต่อการบาดเจ็บ เลือดออก หรือเหนื่อยมาก 12. การดูแลจิตใจและสุขภาพทั่วไป ร่วมกิจกรรมเบาๆ เช่น เดินเล่น ฟังเพลง อ่านหนังสือ คุยกับครอบครัวหรือกลุ่มผู้ป่วย เพื่อแบ่งปันความรู้สึก ขอรับคำปรึกษาจากพยาบาลหรือแพทย์ เมื่อมีภาวะซึมเศร้า 13. การมีเพศสัมพันธ์ ควรงดเว้นการมีเพศสัมพันธ์ในช่วง 7-14 วันหลังให้ยา หากจำเป็นการมีเพศสัมพันธ์ให้ใช้ถุงยางอนามัยทุกครั้ง หลีกเลี่ยงการมีเพศสัมพันธ์ในช่วงที่มีเลือดออกผิดปกติ หรือมีสายระบายน้ำปัสสาวะผ่านทางผิวหนังเข้าสู่กรวยไต อาจปรึกษาแพทย์ก่อนกลับมามีเพศสัมพันธ์ แจ้งพยาบาลทันทีหากพบเลือดออกผิดปกติ ไม่ว่าจะเป็นปริมาณน้อยหรือมาก หลีกเลี่ยงการสวนล้างช่องคลอด หลีกเลี่ยงการสอดใส่ผ้าอนามัยแบบแท่ง ควรใช้แบบแผ่น ตรวจสอบสี กลิ่น และปริมาณของเลือดเพื่อนำข้อมูลรายงานแพทย์ เหตุผลคือ เยื่อบุช่องคลอดบางลง และอักเสบง่ายจากยาเคมีบำบัด เสี่ยงเลือดออกและติดเชื้อ